สวัสดีค่ะพ่อมนค่ะ
สวัสดี
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อมนค่ะ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของงวดนี้เนาะค่ะพ่อมนนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่ามาตามมื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
คุณพ่อว่าฝันแล้วฝันได้จักมือคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี้
ฝันเมื่อคืนสดๆหอนๆเนาะค่ะฝันแนวใดนอ
ฝันว่าขึ้นเมื่อบุญวันเป็ด
ค่ะ
บุญวันเป็ดเมื่อบุญเดือนหกแต่ว่ามันมีหนังล้อมผ้าอยู่ในอันบัตร
อืม
ก็ได้อันสิไปเบิ่งหนังเบิ่งหนังเขาก็ได้อันเก็บบัตรผ่านประตูอยู่ประตู
ค่ะ
เขาก็ได้ว่ามันอันสามร้อยห้าสิบว่าสั
บัตรละสามร้อยห้าสิบ
เออวัดละสามร้อยห้าสิบคนเด้อเมืองหนังนี่
ค่ะ อืม
เพราะว่าเนี่ยกำลังเสียเงินเสียเงินไปบานเขาก็ทอดมาให้บานเขาทอดเงินมาให้คนว่าเอาไปหาร้อยให้เขาเขาก็ทอดมาให้ทอดมาให้สามสามร้อยห้าสิบเขาทอดเงินมาให้
เอาใบหาร้อยให้เขาแต่ว่าเขาทอนมาให้สามร้อยห้าสิบ
เออ เออสามร้อยห้าสิบ
บาดนี้เขาบอกว่าบัตรละสามร้อยห้าสิบเขาว่าบอก
เออเขาว่า
แล้วเขา
เขาวางสิละ
แสดงว่าเขาทอนเงินเกินที่สนะ
แต่เกินมันยังกับบ่จักน้ำแล้วแต่ว่ากับบ่ได้นับแต่ว่าหันเห็นอยู่ในมือ
อืม เห็นในมือนี่สามร้อยห้าสิบบอก
เออกำเอากำเอาก็เอาใส่ถุงใส่หยัง
บานนี้คุณพ่อเห็นบอกว่าเป็นใบหยัง
บานี้
ที่เขาทอนให้
มันก็มีใบนี่นะใบลอยก็ใบสาวนี่นะ
ใบร้อยกับใบเศร้า
อืมใบลอยก็ใบสาว
ที่แนมเห็นบอกคุณพ่อหรือจังได
เห็นอยู่ในเขาปอนมาให้เนี่ยก็ได้กำเอาน้ำเผาเขาปอนมาให้เฮากำเอาอะไรเอาใส่ถุงนี่ละ
จังไดต่อบัดนี้คุณพ่อ
บ้านก็เลยไปเข้าไปหนังมันท่านในสายสัมพันเห็นอันนี้ผีผู้เพิ่นตายนี่ผีลุง
ค่ะ
ผู้ตายนี่ห่วยมึงก็มากันบ่มาเสียบ่นุ่งบ่ด้วย
อืม โอ้
เราเสียบ่นุ่งมากันหัวฝ่าผ้าอยู่ว่านั้นเราก็เลยว่าอันมันก็เป็นคือถ่านไฟเลยบานนะแล้วก็เอาเนื้อเฮ็ดเป็นเหวียนเป็นเหวียนนั่นปิ้งปิ้งอันนั้นปิ้งเนื้อแล้วเฮ็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นน่ะนะเฮ็ดเป็นแผ่นแผ่นคือปลาแห้ง
ค่ะ อืม
มาปิ้งเนื้อผ่านสวทานไฟออกมาปิ้งเนื้อ
ค่ะ
กูจะเอาเด้อตอนนี้เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าแนวนี้
อืม ค่ะ
กูจะเอาเด้อตอนเอาซิก็เอาซิตี้เด้ว่า
อืม
ก็บ่ย้านเราได้ก็ฮู้ว่าเราตายอยู่
ค่ะ
หันบ่ย้าน
แต่ว่าฝันเห็นเพิ่น
เออ
อืม
เสียบ่นุ่ง
ค่ะ
เราก็ตาย
แล้วคนที่เพิ่นเสียไปแล้ว ที่คุณพ่อฝันเห็นเพิ่นนี่ เพิ่นเสียตอนอายุจักปีคะคุณพ่อ
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่ปี
เออ
อืม
เจ็ดสิบสี่ปี
มาฝันเห็นเพิ่นว่าติ
เออ
เพิ่นใส่เสื้อใส่ผ้าบ่
บ่นุ่งนุ่งอันส่งขาสัน
นุ่งโสร่งขาสั้น
เสียบ่เสียบ่นุ่ง
อืม
เพราะว่าเราอ้วนอ้วน
อืม
เราเราอ้วนคือคือเราบ่ตายนี่
อืม คือคนปกติ
เออคือคนบ่ตาย
อืม แต่ว่าฝันเกี่ยวฝันเห็นเนาะค่ะ
นะหัวฝัก
อายุตอนเสียก็คือเจ็ดสิบสี่ปีเนาะคุณพ่อเนาะ ค่ะ แล้วเลขที่คุณพ่อไปจ้าง เขาเบิ่งหนังเนาะค่าบัตรนี่ก็คือสามร้อยห้าสิบเป็นบ่คุณพ่อ
เออสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยเอาเงินใบลอยให้เขาใบห้าร้อยเห็นบ่คะ
ใบห้าร้อย
ขอโทษขออภัยค่ะ คุณพ่อเนี่ยเอาเงินใบห้าร้อยให้เขาเนาะ
เออ
แล้วเขาทอนมาให้นี่สามร้อยห้าสิบคือเก่า
เออ
เขาทอนมาให้สามร้อยห้าสิบแต่ว่านี่สามร้อยห้าสิบนี่มีใบลอยเห็นบ่คุณพ่อ
มีใบร้อย
ใบลอยก็ใบยี่สิบแม่นบ่คะ
ใบร้อยก็ใบยี่สิบ
อืมมีใบลอยก็ใบยี่สิบอะแนวทางของพ่อมนในงวดนี้เนาะค่ะงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ คุณพ่อฝันคักมันบอกคุณพ่อเมื่อคืนนี่
เออฝันคักนะ
อืม
ฝันจนอยากเบานี่ละ
อืมฝันจนอยากเว้าให้ฟังเพิ่นว่าค่ะอ่ะในเมื่อฝันคักแนวนี้ก็ลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชม
จนอยากว่า อยากเบา
เพราะว่าพ่อม่วนนี่ฝันแม่นสามงวดติดแล้วค่ะ เขามาเนาะมาลุ้นงวดว่าหันเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
งวดที่สี่เนาะค่ะบ่ตัวกันค่ะเว้าความจริงเนาะค่ะงวดที่สี่นี่คุณพ่อรุดเนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้เนาะค่ะ ส่วนมากถ้ารุดแล้วมันมักมาเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
งวดนี้น่าจะมาน่าจะเข้าคุณพ่อว่าฝันดีเนาะค่ะอ่ะแนวทางของคุณพ่อให้มาชัดเจนขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อมนสุขุสุคนค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่
ค่ะขอบคุณพ่อมนได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อมนค่ะ
ค่ะ
ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของพ่อมนในงวดนี้เนาะค่ะ เพิ่นฝันเมื่อคืนสดๆหอนๆเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้กลับบ้านเก่าเพิ่นว่า ขึ้นเมื่อเอาบุญเดือนหกเพิ่นว่าค่ะ ในความฝัน ไปแล้วไปเห็นเขาฉายหนังเป็นหนังกลางแปลงเพิ่นว่า แต่ว่าเขาล้อมผ้าเพิ่นว่าค่ะฉายหนังคือสมัยแต่กี้เนาะค่ะ แต่ว่าเขาล้อมผ้าไว้เพิ่นว่าแล้วก็ต้องได้ซื้อบัตรเขาเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่ก็ไปถามเขาเนาะค่ะว่าบัตรราคาเท่าไหร่เพิ่นว่า เขาบอกว่าบัตรราคาละสามร้อยห้าสิบบาทเพิ่นว่าค่ะพ่อมุ่นนี่ก็อยากเข้าเบิ่งหนังเพิ่นว่าก็เลยซื้อเพิ่นว่า เอาเงินใบห้าร้อยให้เขาเพิ่นว่า แล้วเขาก็ทอนมาให้สามร้อยห้าสิบเพิ่นว่าค่ะ ค่าบัตรก็สามร้อยห้าสิบเอาเงินให้เขาห้าร้อยแล้วเขาก็ทอนมาให้สามร้อยห้าสิบเพิ่นว่าในจำนวนเงินสามร้อยห้าสิบบาทนี่เพิ่นว่ามีใบร้อยกับใบซาวเพิ่นว่าเห็นใบร้อยกับใบซาวเพิ่นก็เลยกำเอาเพิ่นว่าใส่กระเป๋าเสื้อหลังจากนั้นก็เข้าไปข้างในว่าซั่นเข้าไปข้างในแล้วไปพ้อ คนหูจักก็คือเป็นผีพ่อลุงเนาะค่ะ ลุงเพิ่นเนาะค่ะได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะไปพ้อลุงอยู่ใน หมองเบิ่งหนังนั่นละเพิ่นว่า ไปพ้อลุงลุงล่ะ ปิ้งเนื้อย่างเนื้อเพิ่นว่าในความฝันปิ้งเนื้อย่างเนื้อกินเพิ่นว่าอยู่ในหันละเพิ่นว่าค่ะในความฝันก็ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าฝันสั้นๆเพิ่นว่าฝันบ่ยาวเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยได้แนวทางมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเลข สามห้าศูนย์นี่วงกลมให้เน้นเนาะค่ะเป็นราคาบัตร ที่เข้าเบิ่งหนังเนาะค่ะ จำนวนราคาบัตร ที่จ้างเขาเบิ่งหนังก็คือบัตรละสามร้อยห้าสิบเนาะค่ะ กับจำนวนเงินทอนเนาะค่ะจำนวนบัตรกับจำนวนเงินทอนนี่ตัวเดียวกันเพิ่นว่าค่ะสามห้าศูนย์ตัดกับหมุนนำเพิ่นว่าค่ะราคาจำนวนเงินที่จ่ายค่าบัตรไปทั้งเบิดเนาะค่ะเพิ่นให้เขาไปห้าร้อยเพิ่นว่าเพิ่นให้เขาไปห้าร้อยก็เอาห้าศูนย์ศูนย์นำเพิ่นว่าค่ะ ราคาเขาทอนเงินมาให้ในจำนวนสามร้อยห้าสิบบาทนี่เขาทอนมาให้นี่เพิ่นแนมเบิ่งในมือเพิ่นเพิ่นเห็นใบร้อยกับใบซาวเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้หนึ่งศูนย์ศูนย์กับสองศูนย์มานำเนาะค่ะ ราคาอายุ ของลุงเพิ่นเนาะค่ะที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ มาฝันเกี่ยวฝันเห็นอาจจะมาอายุก็ได้เพิ่นว่าค่ะอายุเจ็ดสิบสี่ปีตอนเสียชีวิตเนาะค่ะเป็นแนวทางของพ่อมนในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับ พ่อมนสุขุสุขคนค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ